สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นน้องปลาวาฬกริมเมดน่ารักน่ารักอันนี้เลยนะ แล้วก็ชิ้นที่2เนี่ยก็จะเป็นมงกุฎนะคะ เป็นมงกุฎสีทองอันนี้เลยค่ะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทิ้งลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนเนี่ยเข้ามาใน map แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องทำตาม tutorial ก่อนนะ มันจะเป็นแบบฝึกฝนค่ะ เรานะคะก็จะต้องมาเก็บไม้ตรงนี้นะ แล้วก็มาตีค่ะ ตรงนี้จะมี candy นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตีไปนะคะ เราจะได้เป็น candy เนี่ยขึ้นมาสะสมที่ด้านขวาบนด้วยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือนะคะ ที่เราเนี่ยจะต้องไปใช้อีกค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับตะข่ายอะไรแบบนี้นะคะ ของอันแรกนะคะ ที่เราจะต้องใช้เนี่ยมันจะเป็นไม้ใช่ไหมอันที่2เนี่ยมันก็จะเป็นตะข่ายค่ะ ทุกคนนะคะจะต้องใช้ตะข่ายเนี่ยจับเจ้าตัวไข่ตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างค่ะที่ตัวเกมนะคะ ให้เราเนี่ยทำตามเขานะ ให้ทุกคนเนี่ยทำตามตัวเกมได้เลยนะคะ ที่มันเป็นลูกศรค่ะ ถัดมานะคะ เราเนี่ยจะต้องเดินมาที่ซุ้มไม้ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยทุกคนนะคะจะต้องกดปุ่มคำว่า backpack ค่ะ ต่อมานะคะพอเรากด backpack เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดต่อนะคะคำว่า inventory ค่ะแล้วกดต่อนะคะ ตามที่ลูกศรเนี่ยเขาบอกได้เลยนะแล้วก็กดปิดได้เลยค่ะ ต่อมานะคะสำหรับซุ้มไม้ตรงนี้เนี่ยเรานะคะจะต้องใช้ไม้ค่ะเป็นเลข1นะ เปลี่ยนเป็นเลข1ก่อนค่ะ แล้วก็มาทุบตรงประตูตรงนี้นะคะ ให้มันเปิดออกค่ะจากแล้วเนี่ยด้านในนะคะเขาจะมีเป็นหีบสมบัติด้วยนะ สามารถเก็บได้เลยค่ะ ทางด้านหน้านะคะ เมื่อเราวิ่งไปถึงเนี่ยตรงนี้นะคะ เราสามารถกดที่ตัว E เนี่ยเพียงเท่านี้นะคะ tutorial ของเราเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะสำหรับวิธีการรับของฟรีเนี่ยที่เป็นปลาวาฬนะคะพอเราเนี่ยทำ tutorial สำเร็จนะคะ แนะนำให้ทุกคนนะคะมาตีเป็น candy ตรงต้นไม้นะคะ เพื่อเก็บ candy ค่ะแล้วทุกคนนะคะก็สามารถวิ่งมาที่ตรงนี้ได้นะ มันจะมีเป็นออร่าสีชมพูค่ะส่องสว่างอยู่นะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีนะคะเป็นโมเดลค่ะ แล้วก็จะมีพวกสติกเกอร์นะคะทั้งหมด 3 ตัวค่ะ ให้ทุกคนจำเอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยเราจะต้องเก็บสติกเกอร์ให้ครบนะคะ อย่างละ 4 ชิ้นนั่นเองค่ะ ทุกคนนะคะสามารถกดทางด้านซ้ายมือนะคะ เพื่อดูได้ค่ะว่า Inventory ของเรานะคะมีสติกเกอร์กี่ชิ้นแล้วค่ะ ในการเก็บสติกเกอร์นะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องเอาตะข่ายนะคะ ไปฟาดเจ้าตัวไข่ค่ะ และให้ทุกคนเนี่ยรอสักพักนะคะ เพื่อดูว่าตัวไข่เนี่ยเขาจะฟักอะไรออกมานะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ 3 ตัวที่เราบอกนะคะ อันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปซื้อมันนะคะ ปล่อยไปได้เลยค่ะ แล้วก็ไปตีตัวถัดไปได้เลยนะ อย่างอันนี้เนี่ยเรานะคะฟักออกมาได้เป็นน้องหมานะ เราเนี่ยก็จะกด candy นะคะ เพื่อเป็นการซื้อค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะใช้ candy ซื้อเนี่ยมันก็จะครบทั้งหมด 4 ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับสติกเกอร์ 1 อันอันนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาหาต่อค่ะ ตีไข่นะคะ แล้วก็หาที่มันเป็นสติกเกอร์ค่ะอย่างอันนี้นะคะ เราเจอหุ่นยนต์แล้วนะ เราเนี่ยก็จะกด candy นะคะ เพื่อซื้อค่ะ ทีนี้นะคะสติกเกอร์ของเราเนี่ยหุ่นยนต์นะคะ ก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาหาอันสุดท้ายนะ อันนี้เนี่ยเรานะคะก็โชคดีเนี่ยฟักได้เป็นเจ้าตัวอันนี้เลยนะคะ ก็จะกดซื้อด้วย candy ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะสติกเกอร์ของเราเนี่ยก็เก็บครบนะคะ อย่างละ 4 ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยค่ะพอเรานะคะเก็บครบแล้วเนี่ยให้ทุกคนนะคะ เดินตรงค่ะกลับไปนะคะ ที่ตรงที่มันเป็นการรับ quest นั่นเองนะคะ จะเป็นออร่าตรงสีชมพูตรงนี้ค่ะ พอมาถึงนะคะ เราเนี่ยก็สามารถกดที่ตัว E ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วเราเนี่ยก็จะได้รับแบชมาค่ะ พร้อมกับของฟรีด้วยนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะซึ่งชิ้นแรกนี้นะคะก็จะเป็นน้องปลาวาฬนั่นเองนะในการทำ quest นะคะเพื่อรับน้องปลาวาฬอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการปลดล็อกด่านด้วยนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเดินไปนะคะเพื่อไปรับของฟรีอีกชิ้นได้เลยค่ะก็จะเป็นมงกุฎนั่นเองนะคะโดยในการรับมงกุฎนะคะทุกคนเนี่ยจะต้องทำแบบนี้ซ้ำนะคะเป็นรอบที่2ค่ะก็คือไปเก็บสติกเกอร์นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูค่ะว่าจะต้องไปเก็บที่ไหนนะคะที่ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีออร่าสีชมพูที่มันส่องแสงขึ้นไปบนฟ้านะคะตรงนั้นเนี่ยเรานะคะจะต้องไปเก็บพวกสติกเกอร์นะคะตามที่เขาบอกเลยนะจะมีทั้งหมด4ตัวค่ะแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีบอกด้วยนะว่าไข่ที่เราจะต้องไปตีเนี่ยเป็นไข่สีอะไรค่ะแล้วก็สังเกตจำนวนนะคะว่าเขาเนี่ยให้เก็บทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะก็ไปเก็บตามนั้นได้เลยค่ะพอเรานะคะเก็บครบแล้วเนี่ยเรามากดตัว E นะคะแบบเดิมเนี่ยตรงด่านตรงนี้นะคะเขาก็จะปลดล็อกค่ะซึ่งพอปลดล็อกแล้วเนี่ยทุกคนนะคะก็สามารถไปที่ด่านถัดไปได้ค่ะโดยของฟรีนะคะเขาจะอยู่ในหีบสมบัตินะมันจะอยู่ในด่านถัดไปค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะทุกคนเนี่ยสังเกตไหมคะว่าด้านบนเนี่ยเขาจะมีเป็นรูปกำปั้นนะคะที่มันเป็นสีแดงค่ะทุกคนนะคะจะต้องไปฟาร์มสัตว์เลี้ยงมาค่ะแล้วก็สวมใส่สัตว์เลี้ยงนะคะที่มีค่ากำปั้นเนี่ยเท่ากับ40นะคะหรือว่ามากกว่านั้นขึ้นไปค่ะเพื่อที่จะทำให้เรานะคะสามารถเอาไม้เนี่ยไปตีแผ่นไม้ที่มันอยู่ด้านบนตรงนี้ได้ค่ะโดยทางด้านซ้ายมือนะคะเขาจะมีรูป backpack นะทุกคนเนี่ยสามารถสวมใส่สัตว์เลี้ยงนะคะได้สูงสุดเนี่ยณตอนนี้นะคะทั้งหมด4ตัวค่ะโดยสัตว์เลี้ยงที่เราสวมใส่เนี่ยค่ากำปั้นจะต้องเท่ากับ40หรือว่ามากกว่านั้นขึ้นไปนะคะจึงจะสามารถตีไม้แล้วก็ลงมาด้านล่างได้ค่ะที่ด้านล่างนี้นะคะเราเนี่ยจะต้องเล่น obby ตรงนี้มานะคะทางด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีเป็นหีบสมบัติค่ะพอเรานะคะเปิดหีบแล้วเนี่ยทุกคนนะคะก็จะได้รับแบชมาค่ะพร้อมกับของฟรีด้วยนะคะก็จะเป็นมงกุฎสีทองนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะว่า backpack ของเราเนี่ยเราสวมใส่สัตว์เลี้ยงนะคะมีค่าอะไรบ้างค่ะมันจะเป็นค่ากำปั้นนะคะที่รวมกันแล้วเนี่ยมากกว่า40ขึ้นไปนั่นเองนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นรวมสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่เราไปเก็บสติกเกอร์มานั่นเองนะคะโดยการเก็บสัตว์เลี้ยงนะคะเราเนี่ยจะต้องใช้ candy ในการซื้อด้วยนะเราจึงจะสามารถได้รับสัตว์เลี้ยงนั้นๆได้ค่ะทุกคนนะคะสามารถสวมใส่สัตว์เลี้ยงนะแล้วก็ไปทุบที่บ่อน้ำนะคะเพื่อลงไปเก็บของฟรีได้เลยค่ะขอย้ำอีกทีนะคะว่าเครื่องมือของเราเนี่ยอุปกรณ์นะคะมันจะมีไม้นะไม้เนี่ยมันเอาไว้ทุบนะคะพวกสิ่งกีดขวางต่างๆนะคะหรือว่าเป็นการฟาร์ม candy นะคะส่วนเจ้าตะข่ายเนี่ยมันเอาไว้ตีไข่นั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ถูกประเภทด้วยนะจึงจะสามารถทำให้การรับของฟรีเนี่ยทำได้รวดเร็วขึ้นค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ